สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรอบวันทันข่าวทาง MJU Channel สถานีข่าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของงานสัมมนาพนักงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งจัดโดยงานสภาคณาจารย์ และสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับเครือข่ายพนักงานในสถาบันอุดมศึกษานะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของแนวทางในการบริหารจัดการพนักงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อดีต ปัจจุบัน อนาคตค่ะสำหรับการบรรยายในวันนี้มี สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกนั้นเราได้เชิญผู้ก่อตั้งเครือข่ายพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งท่านเป็น สอง ในอนุกรรมการในการปรับปรุงกฎหมายในการบริหารงานบุคคลในสถาบันอุดมศึกษานะคะ นั่นก็คือรองศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดรสุมิตรสุวรรณและดรระวีพรหมหลวงศรีค่ะ นอกจากนั้นวันนี้เรายังมีผู้ช่วยอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์บัญจาพระพลนะคะ มาร่วมงานกับเราด้วยค่ะ และในช่วงที่สองค่ะ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็จะได้มาพูดคุยถึงเรื่องของแนวทางในการบริหารจัดการการบริหารงานบุคคลของพนักงานมหาวิทยาลัย ซึ่งในปัจจุบันถือว่าเป็นกลุ่มบุคลากรกลุ่มใหญ่ภายในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ และในอนาคตก็จะเป็นบุคลากรที่จะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยนั่นเอง และในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำเนียรยศราช อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เดินทางมาเป็นประธานในงานด้วยค่ะ
ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะก็ผมก็เห็นคร่าวๆว่า ภารกิจของบุคคลเนี่ยน่าจะมีอยู่สามส่วน ส่วนหนึ่งของผมเขาบอกว่าให้มาเป็นประธานเปิดและต้อนรับนะครับผมก็มักจะพูดเล่นกับพวกเราว่าเปิดณบัดนี้ก็เปิดแล้วจะได้ถือโอกาสพูดซะมั่ง นานๆได้พูดสักสิบนาทีสิบห้านาทีมีรัฐธรรมนูญ อย่างนี้เป็นต้นนะหลังจากนั้นก็มีพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติเสร็จก็เป็นกฎหมายอื่นๆว่าไปตามลำดับไอ้พวกเราก็ไม่ต้องไปอ่านอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกเอาส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเรา
จะได้ชี้แจงบางอย่างนะครับ ในข่าวต่างๆที่เราจริงจริงเท็จแค่ไหนเราบอกนะครับ ก็ทีนี้เราถือว่าเราทำงานร่วมกันทั้งสภา คณาจารย์ สภาข้าราชการนะฮะจริงก็ทั้งทั้งสองด้าน นะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งสองสภาที่ให้มีนะฮะงานในวันนี้ขึ้นมานะฮะที่เราจะมาคุยกันพูดกันโดยเฉพาะในเรื่องของสวัสดิการ ต่างๆของพนักงานเหลือสามร้อยกว่าท่านนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบห้าท่านแล้วก็จะมีสิ้นอีกสามเดือนนี่ก็จะไปอีกสิบกว่าคนนะครับนะก็หมดลดไปเรื่อยๆก็คือ นะฮะเป็นกลุ่มผมจริงๆแล้วก็เป็นกลุ่มชนส่วนน้อยนะฮะจริงๆแล้วก็ผมก็พยายามหาทำทำทำนะฮะวันนี้ถ้ามีอะไรก็แลกเปลี่ยน
ข้าราชการมีไม่กี่ท่านนะคะที่เข้าร่วมนะคะก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกจ้างอย่างที่ท่านที่การพูดค่ะนะคะไม่ไม่ได้ลดลงไปมากนะคะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยสามร้อยเศษคำว่าสามร้อยเศษก็คือเกือบสี่ร้อยนะคะตอนนี้อยู่ที่สามร้อยหกสิบสามคนนะคะทีนี้จะขอแยกย่อยลงไปอีกนะคะว่าสามกลุ่มเนี่ยนะคะมีกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะอยู่ที่แปด แปดร้อยกว่าคนนะคะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พนักงานราชการนี่สัดส่วนก็จะจะประมาณนี้กลุ่มเป็นลูกจ้างชั่วคราวเงินรายได้นะคะซึ่งกลุ่มนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง คนหรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพรวมของบุคลากรในในแม่โจ้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพรวมของของจำนวนบุคลากรนะคะก็จะเห็นว่าสายสายวิชาการก็ยังน้อยอยู่นะคะ มาดูเรื่องของงบงบบุคลากรที่เราต้องจ้างสนับสนุนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เกินหนึ่งปีนะคะก็ก็ได้คนและส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณไม่เกินหกเดือนนะคะนี่ก็คือกลุ่มของของสายสนับสนุน
ไอ เอ็ม เอฟ ก็เป็นโอกาสที่รัฐบาลจะลดรายจ่ายภาครัฐลงงั้นหนึ่งตุลาสองเราก็เลยเป็นพนักงานทั้งหมด ในหลักการที่ทบวงมหาวิทยาลัยเคยวางเอาไว้ก็คือให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกร้อยละห้าสิบและเจ็ดสิบตามสายงาน ของอัตราเงินเดือนข้าราชการแรกบรรจุนะครับ ขอย้ำว่าอัตราเงินเดือนข้าราชการแรกบรรจุ วันนี้เราใช้
นะครับ ซึ่งนะครับเรามองว่าพี่น้องพนักงานของเรานะครับ คือเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ศักดิ์ศรีหรือว่าทุกอย่างน่าจะเหมือนกันนะครับ เราโดยโดนแบ่งแยกจากตั้งแต่ตุลาสี่สองแล้วว่าข้าราชการกับพนักงานมาแล้วนะครับ เรายังจะมาแบ่งแยกกันเองอีกนะครับ ว่าพนักงานของมใหญ่มเล็กพนักงาน เงินแผ่นดินพนักงานเงินรายได้อีกนะครับ ซึ่งซึ่งผมมองว่ามัน เป็นการที่จะเพิ่มปัญหามากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างในมขเองก็มี แปดเก้า ชนเผ่านะครับ ก็ท่านอธิการท่านผู้บริหารก็ทราบดีนะครับ ทุกที่ เป็นความ เอ่อเป็นงานหนักนะครับ เป็นโจทย์ใหญ่ของจูงใจนะครับ ให้กับระบบพนักงาน อย่างที่ทางท่านรองท่านผู้ช่วยท่านขึ้น จอไปว่าเงินเดือนของแต่ละมหาลัยนะฮะ อย่างของมขเองขออนุญาตไม่ไม่ได้ติดขึ้นจอ แต่ว่าปีนี้เราปรับนะครับ โดยปรับฐาน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โดยมติกบม หนึ่ง พฤษภาคม ห้าหก แล้วมติครม.ออก เจ็ด พฤษภาคม ห้าหก นะฮะ พอดีมขเร็วกว่านะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ใช้เงินรายได้นะฮะ สำนักงบจะเบี้ยวเราแล้ว นะฮะ ใช่ไหมฮะ สำนักงบจะเบี้ยวเรา อ่า นะฮะ ในเมื่อเป็นมติครม.ทำไมสำนักงบจะกล้าเบี้ยวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทางเครือข่ายเราก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็เป็นเราก็ต้องต้องสู้ต่อนะครับ ใน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านที่บอกว่า ห้าห้าห้าหก แล้วก็ ห้าเจ็ด นะครับ ที่จะมานี้ที่ที่จะที่เดี๋ยวทางท่านอาจารย์สองท่านคงจะได้เล่าสู่ฟังนะครับ
ท่านนี้เป็นผู้ก่อตั้งเครือข่ายพนักงานในมหาวิทยาลัยศึกษานะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทย ลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ เคยเป็นนายทหารที่กองบิน สี่หนึ่ง ด้วยค่ะ ยศข้างหน้าก็เลยยาวๆนะคะ ค่ะ ท่านที่สองค่ะ ดร.ระวี พรหมหลวงศรีค่ะ ว่าที่ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ท่านอาจารย์บัญชาพระพลค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะ และขอกราบเรียนเชิญวิทยากรทั้งสามท่านและผู้บริหารนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้านะคะ